สวัสดีค่ะ พี่หญิงร้าน เอ็น ซี ค่ะ วันนี้พี่หญิงก็มาอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวอะไร รีวิวขนมกระดาษค่ะ เข้าใหม่เยอะมากเลย วันนี้พี่หญิงจะขอรีวิวเป็นตัวนี้ดีกว่า แท็กทู นะคะ เป็นสติกเกอร์รูปสัตว์แปะลิ้นได้แล้วก็ทานได้นะคะ เล่นสนุกด้วยนี่ อันนี้พี่หญิงแกะซองไว้แล้ว ดูตามรูปเห็นไหมเออเดี๋ยวลองเล่นดูก่อนนะ พอแกะซองออกมานะคะ ก็จะมีหลายสีให้เลือกเลยเนาะ มีทั้งสีเขียว มีหลายรสแน่เลย สีเขียว สีฟ้า สีเหลือง สีชมพู พี่หญิง พี่หญิงขอเป็นสีชมพูดีกว่า ยิ้มยิ้มแล้วกันอะไรนี้นะ เดี๋ยวพี่หญิงจะลองสาธิตดูนะ ลองเล่นดูก่อน ลองเล่นดู นี่ แล้วแปะลิ้น โค้ดมาใกล้ๆที่ มองมาใกล้ๆที่ลิ้นพี่หญิงนะคะ แปะแล้วนะ นี่ แอ แอะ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  อืมอืมอืม อร่อยอ่ะแอะ แอ แอ คือ ละลายในปากเลยแล้วก็เป็นรูปนี้ เหมือนไหมเนี่ย นี่เป็นรูปนี่แล้วแล้ว เอ้ยพูดไม่ชัดเลย เห็นไหม แล้วก็ละลายหายไปเลย แต่ที่พี่หญิงทานไปเมื่อกี้จะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ จะเป็นแบบสีชมพู รสสตรอเบอรี่นี่ก็จะหอม หอมหวานอร่อยอ่ะ แล้วก็หายไปเลย ได้ทานหมดแล้วอ่ะรวดเร็วมาก เอามาอีก ขออีกอันนึงนะ ขออีกอันนึง อันนี้เอาเป็นอะไรดี เอาเป็น สีฟ้าบ้างดีกว่า สีฟ้า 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 เอ้ย สีเขียวเหรอ เอาเป็นลูกม้าละกัน ลูกม้าสีเขียว เอ้ย สีเหลือง สีเหลืองลองดูก่อนนะ อ่ะเฮ้ย อืม อะไรแล้ว เอาให้เอา เอาให้ เอ๊ เป็นลูกม้าเลย โอเค ต้องให้น้ำลายเปียกๆนิดนึงนะ มันถึงจะแบบ ออกมาได้ <laughs> เขินตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราก็มาดูราคาของขนมกระดาษร้าน เอ็น ซี กันนะคะ เริ่มแรกจากนี่เลยแบบมินนี่นะคะ มินนี่เมาส์ก็ห่อละหนึ่งร้อยบาทค่ะ แล้วก็จะมีแบบ monster แบบหนูนะคะ แบบรสสตรอเบอรี่ก็มีนี่ก็เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแล้ว มีทั้งหนูแล้วก็แบบ monster ด้วย แล้วก็มีรสแอปเปิล แอปเปิลก็เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทพวกนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบอ่าฟุตบอลด้วยหนูฟุตบอลแล้วก็ monster ด้วย มีหลายรสมากเลยแบบผลไม้รวมก็มีแบบฟักทองก็เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบแล้ว แล้วก็แบบ monster แบบนี้ด้วย อันนี้จะเป็นรสอะไร รสส้ม รสส้มก็มีด้วย แล้วก็แบบคิตตี้ คิตตี้นี่ฮิตมากเลย คิตตี้นี่เหลือห่อละสองร้อยค่ะ แล้วก็มีออยอยู่ข้างหลังเรียบร้อยนะ แล้วก็จะเป็นแบบกล่อง แบบกล่องก็สองร้อย แบบกล่องแบบผลไม้รวมนี่ค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้ด้วย แบบมีไส้ แบบมีไส้ก็สองร้อยห้าสิบนะคะ เป็นแบบคิตตี้กับแบบหนูค่ะ ก็จะมีไส้ข้างในแบบเปรี้ยวๆ แล้วก็แบบเขียนได้ก็มี เขียนได้ อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบเหมือนกัน ไส้ดินสอก็ทานได้นะคะ โอเค หมดแล้วสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากเลยที่ติดตามชมกัน เดี๋ยวยังไงมีรีวิวสินค้าตัวไหนพี่หญิงก็จะมาอัดคลิปรีวิวให้ได้ชมกันนะคะ อย่าลืมนะคะ แวะมาที่ร้าน เอ็น ซี ได้ค่ะ ร้านเปิดทุกวัน แปดโมงเช้าถึงสอง เอ้ยถึงทุ่มครึ่ง มีพี่หญิงอยู่ประจำร้านนะคะ ร้าน เอ็น ซี อยู่ซอยอู่เรือจังหวัดพังงาค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ อ้ออย่าลืม มีความสุขกับวันลอยกระทงนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมไปลอยกระทงกันด้วยนะ ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง